กราบสวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ คลิปนี้ก็จะพาทุกท่านมาชม ตู้ฟาดกับแผงซาวที่เพิ่งทำนะครับผมพอดีว่าฝนตกก็เลย ยังไม่ได้ ดึงผ้าแล้วก็ทาเรซินนะครับ วันนี้ฝนตกนะครับผม ก็พาทุกท่านมาดูงานคร่าวๆก่อนครับ เป็นงานดิบนะครับผม ก็ กัดลาย เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เหลือแค่ ดึงผ้าแล้วก็ทาเรซินนะครับ อันนี้ก็ เป็น แผงซาวนะครับที่คู่กับตู้ฟาดลูกนี้นะครับผม เนี่ยครับ จะมืดหน่อยนะครับผม ด้านในนี้ก็จะเป็น mirror นะครับตรงนี้นะครับ เป็น mirror นะครับด้านข้างนี่ก็จะเป็น mirror ครับ เนี่ยครับ ส่วนตรงกลางนี่จะเป็นอะคริลิกบางนะครับผม ใส่เพื่อป้องกัน บางทีเด็กซนเอามือล้วงสายไฟ power amp อะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็เพื่อความสวยงามครับ ครับผม รูปร่างหน้าตาแผงซาวก็จะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็น่าจะได้ทาเรซินครับ นี่ก็จะเป็นตู้ที่เคยรีวิวไปแล้วนะครับผม ก็จะคู่กับแผงซาวชุดนี้เลยนะครับ แผงซาวก็จะมีหกนิ้วสี่ดอกครับแหลมสี่นะครับ แหลมสี่ หกนิ้วสี่ดอกนะครับ เนี่ยครับ ก็จะประมาณนี้เลยครับจะมืดหน่อยนะครับผม นี่ก็จะเป็นตัวตู้ที่เราเคยรีวิวกันไปแล้วนะครับ เป็นสิบนิ้วครับผม หนึ่งร้อยแปดสิบสองชั้นครับ เนี่ยครับ ก็ยังดูยังไม่ค่อยเป็นรูปเป็นร่างเท่าไหร่ครับเพราะว่า ยังไม่เสร็จนะครับเดี๋ยวรอเสร็จ ก็จะเห็นเป็นรูปเป็นร่างกว่านี้มากเลยครับ สีหนังที่ลูกค้าเลือกก็จะเป็นสีฟ้าขาวนะครับ อันนี้เป็นสีที่ลูกค้าเลือกมานะครับผม ก็แล้วแต่บางคนก็ชอบไม่เหมือนกันอยู่แล้วครับ เนี่ยครับเป็นแผงนะครับ นี่จะเป็นตู้ที่เคยรีวิวไปแล้วครับ อันนี้ก็จะมืดนิดนึงนะครับ เนี่ยครับภายในตู้ ครับผมคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชม ก็กดติดตามนะครับผมกดถูกใจนะครับ เป็นกำลังใจให้กันครับผม เดี๋ยวผมจะได้มีคลิปใหม่ๆมาลงให้ชมเรื่อยๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ